ที่ร้านของเรานะครับก็คือจะมีภาพให้เลือกอยู่สามขนาดด้วยกันนะครับตัวนี้เนี่ยขนาดเล็กสุดนะครับขนาดเล็กสุดเมื่อเทียบกับขนาดตัวเราเนี่ยนะตัวนี้จะเป็น เก้าสิบคูณสี่สิบห้าเซนติเมตรนะครับความกว้างจากซ้ายไปขวาเนี่ยเก้าสิบเซนติเมตรความสูงอยู่ที่ สี่สิบห้าเซนติเมตรนะครับน้ำหนักเบานะครับน้ำหนักเบามีตัวคล้องมาให้ด้วยนะครับมีตัวคล้องอยู่ข้างหลังให้ด้วยแล้วก็มีกระดานอัดอยู่ข้างหลังทุกชิ้นนะครับขนาดต่อมานะครับก็จะเป็นขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรนะครับเป็นขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรวัดจากซ้ายไปขวา หนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรนะครับจากบนลงไปล่างสูงอยู่ หกสิบเซนติเมตรนะครับน้ำหนักก็ก็มีน้ำหนักปานกลางนะครับขนาดสุดท้ายนะครับก็คือเป็นขนาดใหญ่ที่สุดนะครับจากซ้ายไปขวาเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรนะครับแล้วก็ความสูงจากบนลงล่างเนี่ยแปดสิบเซนติเมตรนะครับเป็นภาพขนาดใหญ่ที่สุดของเรานะครับ นี่ภาพใหญ่มากนะครับก็คือเทียบกับขนาดตัวนะครับใครที่อยากจะได้ภาพสวยๆไปตกแต่งบ้านไปปรับฮวงจุ้ยที่บ้านนะครับแนะนำเป็นภาพไซส์นี้เลยนะครับ